ถั่วเนาะมีหลายตำ ตำไทยตำซั่วตำมั่วอะไรแบบเนี้ย เขาตำ เขาดัดแปลงมาตำได้หลายอย่าง คนนั่นแหละค่ะ ทานมากถ้าไม่มีส้มตำก็กินข้าวไม่อร่อยนะคะแต่ละวัน ต้องมีส้มตำ ตำมะละกอหรือตำแตงห้องน้อยๆห้องนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีโค เข้าก็ดูโฆษณาให้ยาย เพื่อนๆต้องอดทนต้องทำเร็วเราก็ได้เร็วนะ <laughs> หยุดได้พักได้เวลาเราเหนื่อยเราก็หยุดพักได้ แต่หยุดบ่อยก็ไม่ได้เนาะเราต้องการ คนงานได้ก็มากัน ทำงาน ก่อสร้างมันก็ไม่มีตกงานถ้าไม่เลือกงานก็ไม่อดอยาก ของคนประเทศไทยชอบทานกันส้มตำนะคะ คนไทยชอบ เพื่อนต้องอดทนต้องทำเร็วเราก็ได้เร็ว เฮ้ย เอ้ามันถึงเวลาไวแท้ถึงวินาทีไวแท้ยายบวยกระปอกแค่แป๊บเดียวนึง แล้วก็อิสระเนาะไม่ได้ต้องมีการ จะลาป่วยลาอะไรก็ต้องบอกกัน แต่ไม่มีใบ รับรองแพทย์คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ดูคลิปยายบวยให้จบด้วยนะคะ กดไลค์กด หัวใจให้ยายบวย เฮ้ย เอ้ามันถึงเวลาไวแท้ถึงวินาทีไวแท้ยายบวยกระปอกแค่แป๊บเดียวนึง แล้วก็ แต่วันหายเหนื่อยแล้วเราก็ลงถ้าหยุดบ่อยหยุดนานเกินไป มันก็ไม่เข้าท่าเข้าทาง ไม่ว่างานไหนแล้วเนาะแต่ได้เงินได้ทองเขาไวเนาะ ทำช้าเราก็ไม่ได้เงิน เพราะงานอื่นก็มีรออยู่เรื่อยอยู่ทั่วนี่มีงานที่เนาะ ไปตำส้มตำให้เพื่อนให้เด็กให้คนงานได้กินด้วย ยายบวยก็จะทำเอามีดมาให้เห็นไม่ได้นะคะ ยายบวย AI จ๋าต้องเข้าใจยายบวยด้วยนะคะอยู่หน้างานค่ะจะมาปอกมะละกอตำส้มตำนะคะเที่ยงนี้ ให้เด็กๆเขาได้ทานกันนะ <laughs> จะเข้าท่าเข้าทางไหมมาทำงานกับยายบวยเนี่ย ร้อนนะบอกว่ามันร้อนนะ มัน ถ้าอดทนปอกมะกอให้เห็นแค่ลูกมะละกอนะจ๊ะคุณ AI ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อะไรนะคะเป็นมะละกอ เดียวเนาะ โอ้ น้ำเต็มล้นเกินไป เดือด เปิดกาน้ำร้อนเอาไว้เขากินกาแฟกัน ปอกมะกอให้เห็นแค่ลูกมะละกอนะจ๊ะคุณ AI ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อะไรนะคะเป็นมะละกอ เสร็จแล้วส้มตำตำส้มตำตอนเที่ยงนี้นะคะ ยายบวยก็จะคั่วกุ้งใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆจะเอา เพื่อนๆต้องอดทนต้องทำเร็วเราก็ได้เร็วยายบวยก็จะตำนี่แหละ แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยเนาะมีกุ้งด้วยนะยายบวยวันนี้ มีกุ้งด้วย มากินข้าวไม่เลือกงานเราก็ทำได้มีเงินมีทองใช้เหมือนกันแหละ ทำก่อสร้างมันก็มีตลอด เวลา ไม่เหมือนงานนั้น เพื่อนต้องอดทนต้องทำเร็วเราก็ได้เร็วเสร็จแล้วส้มตำตำส้มตำตอนเที่ยงนี้นะคะ ยายบวยก็จะคั่วกุ้งใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆจะเอางานก่อสร้างนี่อิสระมากแล้วจะหยุดจะพัก ก็ได้ไม่ต้องมีใบ รับรองแพทย์เนาะแค่นั้นแหละ เบิกเงิน <laughs> จะเข้าท่าเข้าทางไหมมาทำงานกับยายบวยเนี่ย ร้อนนะบอกว่ามันร้อนนะ มัน ถ้าอดทนของคนประเทศไทยชอบทานกันส้มตำนะคะ คนไทยชอบเป็นภาระให้เราเนาะ มาพูดกันให้รู้เรื่องโตๆกันแล้วว่า ถ้าเหนื่อยก็พักไม่ได้ว่ากัน ปอกมะกอให้เห็นแค่ลูกมะละกอนะจ๊ะ คุณ AI ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อะไรนะคะเป็นมะละกอ ห้องน้อยๆห้องนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีโค เข้าก็ดูโฆษณาให้ได้ก็มากัน ทำงาน ก่อสร้างมันก็ไม่มีตกงานถ้าไม่เลือกงานก็ไม่อดอยาก คนนั่นแหละค่ะ ทานมากถ้าไม่มีส้มตำก็กินข้าวไม่อร่อยนะคะแต่ละวัน ต้องมีส้มตำ ตำมะละกอหรือตำแตงทานมาก โดยเฉพาะแถบไทยอีสานภาคอีสานเนาะ เรียกภาคอีสานไทยอีสานไทยอีสาน บ้านเฮาบ้านเฮาห้องน้อยๆห้องนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีโค เข้าก็ดูโฆษณาให้ยายบวยก็จะตำนี่แหละ แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยเนาะมีกุ้งด้วยนะยายบวยวันนี้ มีกุ้งด้วย มากินข้าวของคนประเทศไทยชอบทานกันส้มตำนะคะ คนไทยชอบทานมาก โดยเฉพาะแถบไทยอีสานภาคอีสานเนาะ เรียกภาคอีสานไทยอีสานไทยอีสาน บ้านเฮาบ้านเฮา แต่วันหายเหนื่อยแล้วเราก็ลงถ้าหยุดบ่อยหยุดนานเกินไป มันก็ไม่เข้าท่าเข้าทาง ไม่ว่างานไหนแล้วเนาะแต่นั่นแหละค่ะ ทานมากถ้าไม่มีส้มตำก็กินข้าวไม่อร่อยนะคะแต่ละวัน ต้องมีส้มตำ ตำมะละกอหรือตำแตงไอจ๋าต้องเข้าใจยายบวยด้วยนะคะอยู่หน้างานค่ะ จะมาปอกมะละกอตำส้มตำนะจ๊ะเที่ยงนี้ ให้เด็กๆเขาได้ทานกันมาทำงานไม่ได้ต้องการคนมานอนเนาะ มาพักบ่อยๆเราก็ไม่อยากได้เนาะคนงาน มาให้เราได้ทำงานมาทำ เฮ้ย เอ้ามันถึงเวลาไวแท้ถึงวินาทีไวแท้ยายบวยกระปอกแค่แป๊บเดียวนี้ มะละกอก็เบิกได้ แต่ต้องเป็นเวลาเหมือนกัน มีกำหนดกฎเกณฑ์ให้ว่าต้องเบิกวันไหนวันไหนมาเบิกทุกวี่ทุกวันก็ไม่ได้นะมันก็เบิกได้ แต่ต้องเป็นเวลาเหมือนกัน มีกำหนดกฎเกณฑ์ให้ว่าต้องเบิกวันไหนวันไหนมาเบิกทุกวี่ทุกวันก็ไม่ได้นะ วันนี้ยายบวยก็จะมาปอกมะละกอตำส้มตำนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะอยู่ที่หน้างานค่ะเพื่อนๆได้เงินได้ทองเขาไวเนาะ ทำช้าเราก็ไม่ได้เงิน เพราะงานอื่นก็มีรออยู่ เรื่อยอยู่ทั่วนี่ได้มีงานที่ดีอื่นๆ เขา ก่อสร้างนี้มันหยุดวันไหนก็ได้เป็นภาระให้เราเนาะ มาพูดกันให้รู้เรื่องโตๆกันแล้วว่า ถ้าเหนื่อยก็พักไม่ได้ว่ากัน วันนี้ยายบวยก็จะมาปอกมะละกอตำส้มตำนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะอยู่ที่หน้างานค่ะเพื่อนๆไม่เลือกงานเราก็ทำได้มีเงินมีทองใช้เหมือนกันแหละ ทำก่อสร้างมันก็มีตลอด เวลา ไม่เหมือนงานนั้นคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ดูคลิปยายบวยให้จบด้วยนะคะกดไลค์กด หัวใจให้ยายบวย เป็นภาระให้เราเนาะ มาพูดกันให้รู้เรื่องโตๆกันแล้วว่า ถ้าเหนื่อยก็พักไม่ได้ว่ากัน สาวจะมาหา จะเอาหลานชายมาฝากไว้ทำงาน ด้วยคนหนึ่ง จะเข้าท่าเข้าทางไหม <laughs> ยายบวยก็จะตำนี่แหละ แล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยเนาะมีกุ้งด้วยนะยายบวยวันนี้ มีกุ้งด้วย มากินข้าวงานให้เราให้เจริญไม่ได้มาทำให้เรา ถอย เป็นภาระให้เราเนาะ มาพูดกันให้รู้เรื่องโตๆกันแล้วว่า ถ้าเหนื่อยก็พักไม่ได้ว่ากัน ยายบวยให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> จะเข้าท่าเข้าทางไหมมาทำงานกับยายบวยเนี่ย ร้อนนะบอกว่ามันร้อนนะ มัน ถ้าอดทนเดียวเนาะ โอ้ น้ำเต็มล้นเกินไป เดือด เปิดกาน้ำร้อนเอาไว้เขากินกาแฟกัน ปอกมะกอให้เห็นแค่ลูกมะละกอนะจ๊ะ คุณ AI ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นมะละกอ ของงานให้เราให้เจริญไม่ได้มาทำให้เรา ถอย เพื่อนต้องอดทนต้องทำเร็วเราก็ได้เร็วเดียวเนาะ โอ้ น้ำเต็มล้นเกินไป เดือด เปิดกาน้ำร้อนเอาไว้เขากินกาแฟกัน ทานมาก โดยเฉพาะแถบไทยอีสานภาคอีสานเนาะ เรียกภาคอีสานไทยอีสานไทยอีสาน บ้านเฮาบ้านเฮา เฮ้ย เอ้ามันถึงเวลาไวแท้ถึงวินาทีไวแท้ยายป่วยกระปอกแค่แป๊บเดียวนึง มะละกอได้เงินได้ทองเขาไวเนาะ ทำช้าเราก็ไม่ได้เงิน เพราะงานอื่นก็มีรออยู่ เรื่อยอยู่ทั่วนี่ได้มีงานที่ดี แต่วันหายเหนื่อยแล้วเราก็ลงถ้าหยุดบ่อยหยุดนานเกินไป มันก็ไม่เข้าท่าเข้าทาง ไม่ว่างานไหนแล้วเนาะแต่ออกมา